สวัสดีตอนเช้าค่ะ มื้อนี้อีหวึงก็พามาเก็บเห็ดอีกแล้วค่ะแต่เช้าเลยนี่ค่ะเห็ด ปลูกไว้เด้นี่ ดิฉันปลูกไว้เด้นี่ค่ะนี่ <laughs> ขี้โม้นะ ป๊าดเกิดค่ะเกิดแน่มันเกิดใต้ต้นสนนี่ค่ะนี่นี่ต้นสนตัวนี้ นี่ นี่ค่ะ กล้องก็สิงุบแงบงุบแงบในจักหน่อยนะคะมือใหม่ขอโทษหลายๆ ขอโทษขออภัยมาณที่นี่ด้วย เปิดณที่นี่ว่าติ สมัยก่อนผู้เฒ่า ไปซื้อแฟบ เปิดที่นี่ว่าติ <laughs> เรื่องคำขำนะคะ นี่กลุ่มหนึ่งนะคะ เดี๋ยวถ่ายทอดให้ดูก่อนนะคะ นี่ค่ะ เยอะมากเลยค่ะ ตึงตุงตุงตุง ตุงตุงตุง นี่ค่ะ กลุ่มหนึ่ง อุ้ยดอกนี่แหม เฒ่าแล้ว โอ้ยกลุ่มนี่ว่าท่านได้เฒ่าเบิ่งดูละค่ะนี่กลุ่มนี่แหม ตีเป๊ะเป๊ะเลย โอ้ยตายตายตาย ตายตายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปเบิ่งกลุ่มนี้ก่อน สะอ่อนคักค่ะ สวยงาม งามมากไหม พระราม7พระราม8พุ่นละค่ะ ความงามของเห็ดนะคะ สิกินได้หรือบ่กินได้ก็ค่อยมาเลือกเอาอีกเทื่อนึงตอนตัดเนาะ นี่ค่ะอุ้ยหลายค่ะกลุ่มนี้ก็หลายพุ่นนะคะโอ้ยเหยียบเห็ด โอ้ยพุ่นนะค่ะพุ่นนะพุ่นนะ ตาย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 หลายคักหลายแน่ โอ้ย เห็ดสะอ่อนคักพุ่นนะค่ะ โอ้ยคิดฮอดพี่หวาได้บัดที่นี่บ่ต้องไปไกลเลยค่ะ หมู่บ้านขี่รถไปตั้ง3 ชั่วโมง บ่ได้อีหยังจักดอก โอ้ยเหยียบเห็ด ว่าแล้วตัวสิเหยียบเห็ดนี่หนึ่ง นี่ดอกหนึ่งนี่ดอกหนึ่ง ตายตายตายค่ะตายขอเก็บก่อนเด้อค่ะบัดเนี้ย เบิ่งเบิ่งพ่อแม่พี่น้องเบิ่งดูล่ะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะพุ่นน่ะเก็บอันนี้สิเอาไปตากแดด ตากแดดส่งกลับบ้านเฮานะจ๊ะ ส่งกลับบ้านนอก โอ้ยหลายคักหลายคักหลายคัก โอ้ยนี่กลุ่มหนึ่งกลุ่มน้อยๆนี่ โอ้ย อีหล่าเอ้ยให้แม่ตัดซะเด้อ แม่สิดึงตวดตวดเอาดอก คนก็สิมาเหยียบ คนก็แล่นออกกำลังกายตามสนามค่ะ ตีว่าเห็ดมันบ่ค่อยได้เข้าป่ายากเนาะ โอ้ยกล้องก็เห็นแน่บ่เห็นแน่เด้อค่ะขอโทษขออภัย ตายตายพ่อใหญ่นี่จะมาเรียนแล่นเหยียบเห็ดข่อยเด้อ เห็ดข่อยเห็ดข่อย ยายนี่เป็นบ้าเว้าอยู่ผู้เดียว เขาว่ายายนี่เป็นบ้าเว้าอยู่ผู้เดียว โอ้ย เอาไปตากแดด ดีว่ามาแต่เช้าค่ะ คันมาสวยกว่านี้แม่นเสร็จบักกระดองกอง จะเริ่มการ คือว่าให้ปิดจั่งซี้ แบตเบิดเด้ เอาหยุดการถ่ายทำก่อน มันเป็นหยังบุ แบตเตอรี่ต่ำบ่ แบตเตอรี่ต่ำบ่